ดูด่วนเหรียญ10 บาทหายาก ผลิตน้อยมาก มีราคาที่แพง ใครมีเยอะ รวยแน่นอน ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับ ดูง่ายครับ เหรียญนี้ดูแค่ปีพศก็พอนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเป็นเหรียญ10 รุ่นเก่านะครับ ที่หายาก มีราคาแพง ผลิตน้อย แต่ก็ยังมีโอกาสเจอได้นะครับ แม้ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผม ก็จะมีข้อมูลอย่างไร เดี๋ยวมารับชมแล้วก็มารับฟังไปด้วยกันนะครับผม มา เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าเนี่ย หรือเหรียญ10 บาทสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย แน่นอนนะครับว่าก็เชื่อว่ามีหลายคนแหละที่มีนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ หลายคนมีอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่า แน่นอนครับว่าแบบไหนที่แพงนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆกันละกันนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย ผมบอกก่อนว่าเชื่อว่าหลายคนก็มีในหลายปีพศนะครับ ก็เหรียญปีที่แพงเนี่ย ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามีปีพศเดียวนะครับ ที่ผมจะยกมาในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสพอที่จะพบเจอได้นะครับผม นั่นก็คือเหรียญ10 บาทปี 2541 นะครับ เหรียญ10 บาทปี 2541 นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากแล้วก็มีราคาที่แพงในปัจจุบันนะครับ เหรียญ5 บาทปี 2541 เนี่ย แน่นอนแหละว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายาก แต่คนในยุคปัจจุบันพอหาได้นะครับ ก็ใครที่มีนะครับ เหรียญนี้ปัจจุบันราคาหลักร้อยนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ผมใช้คำว่าจำนวนการผลิตเนี่ยในบรรดา3เหรียญตัวติดเนี่ยเหรียญนี้ถือว่าผลิตสูงสุดแล้วนะครับ3เหรียญตัวติดเนี่ยคือ3เหรียญยอดนิยมนะครับ ตัวติดเนี่ยบางคนอาจจะงงอะไรคือเหรียญตัวติด เหรียญตัวติดแปลว่าเหรียญยอดนิยมนะครับ แน่นอนว่าเหรียญยอดนิยมเนี่ยปีพศยอดนิยมที่สุดก็คือ 33 นะครับ 33 ไม่ต้องไปพูดถึงเท่าไหร่ เพราะว่า ผลิตน้อยนะครับ 31 ก็จะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะพูดถึง ปี 41 นะครับ เพราะปี 41 มีโอกาสที่จะพบเจอได้บ่อย นะครับ แล้วก็พบเจอได้มากที่สุดนะครับสำหรับเหรียญ 10 ปี 2541 เนี่ย ผมบอกตามตรงเลยนะครับ เหรียญ 10 ปี 41 เนี่ย ผลิตเนี่ยประมาณ 900,000 กว่าเหรียญ นะครับ 970,000 ถึง 980,000 เนี่ยคือแล้วแต่แหล่งข้อมูลนะ บางที่ก็บอก 970,000 บางที่ก็บอก 980,000 นะครับ แล้วแต่ว่า ท่านไปอ่านมาจากเว็บไหนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมอ่านเนี่ย เหรียญ 10 ปี 41 เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 970,000 ถึง 980,000 นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายาก บางคนบอกโหผลิตตั้ง 900,000 กว่าเหรียญ ทำไมบอกหายาก คุณ ปกติเนี่ย เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนนะ ปกติอะครับ เหรียญแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ผลิตกันทีอะ หลัก10 ล้านหรือ100 ล้านเหรียญ ดังนั้นเนี่ยเหรียญที่ผลิตแค่ 900,000 ปลายๆไม่เรียกผลิตเยอะนะครับ ก็ใครที่มีเหรียญ 10 ปี 41 ผมบอกคำเดียวเลยว่า รวยแน่ถ้าคุณมีเยอะนะครับ เพราะปัจจุบันเนี้ย เหรียญหนึ่งก็หลักร้อยแล้วอะ ถ้าคุณมี 10 เหรียญก็หลักพันนะฮะ คุณมี100 เหรียญก็หลักหมื่น นะครับ ผมเคยเห็นเพจดังนะครับ เขาประกาศรับซื้อเห็นบางคนมีหลายร้อยเหรียญเลย ก็รับเงินไปหลายหมื่นเลย นะครับ นานละนะ ก็ ทำไมถึงแพงก็อย่างที่ผมบอกไปผลิตน้อยนะครับ ในบรรดาเหรียญหมุนเวียน ก็ผลิตแค่ 970,000 ถึง 980,000 เท่านั้นนะครับ ผลิตไม่เยอะเลยนะครับ คือบางคนเนี่ยก็ เอ๊ะ และ 970,000 หรือ 980,000 จำนวนการผลิต อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าบางเว็บไซต์เขาก็บอก 970,000 บางเว็บไซต์ก็บอก 980,000 บางหนังสือบางเล่มก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็แล้วแต่คุณจะเชื่อแล้วกัน แต่เรื่องจำนวนอ่ะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ นะ ห่างกันหมื่นเหรียญคือราคาไม่ได้ต่างกันมาก แต่ราคาของเหรียญเนี้ยถ้าสภาพสวยๆใครมีอ่ะหลักร้อยนะครับ อย่าเผลอใช้นะ ใครเผลอใช้นี่โอ้โหแล้วมารู้ทีหลังนี่ร้องไห้เลยนะฮะ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ย ปัจจุบันพบเจอได้อยู่ นะครับ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าหลายคนนะครับ ก็ดูช่องรับซื้อเหรียญกันหลายช่อง แน่นอนครับ คนรับซื้อเหรียญในประเทศไทยมีเยอะมากนะครับ คุณเห็นบางช่องมีผู้ติดตามหลักล้านหลักล้าน แน่นอน ช่องใหญ่ๆที่มีผู้ติดตามหลักล้านอาจจะมีแค่ 2-3 ช่องไม่เยอะนะครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับ ช่องที่มีผู้ติดตามหลักล้านน่ะมีคนเข้าถึงอาจจะหลัก10 ล้านนะครับ ต้องไปดูหลังบ้านของช่อง แน่นอนคนที่รู้ข้อมูลนะครับ บางทีอ่ะ พูดตรงๆนะครับ มีเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยก่อนจะใช้เหรียญอะไรอ่ะ คุณช่วยดูปีพศก่อนนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ย คุณนั่นแหละที่จะมาเสียดายทีหลัง นะครับ ดังนั้นเนี่ยดูปีก่อนว่าเอ้ยเหรียญที่ฉันจะใช้เนี่ย ปีอะไร นะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังนะครับ บางคนบอกโอ้โห ใช้ไปแล้วนะครับ ทำไมเพิ่งมาเห็นดูปีก่อนว่าปีอะไร ถ้าปี 41 หลักร้อยแน่นอน นะครับ การันตีความแพงด้วยจำนวนการผลิตนะครับ ผลิตแค่ 970,000 เหรียญถึง 980,000 เหรียญเอง แล้วแต่แหล่งข้อมูลนะครับ อันนี้ไม่ยืนยันเนาะ ก็ ไปดูกันก็แล้วกันนะครับ ว่าเหรียญที่เพื่อนๆมีเนี่ย มีปีอะไร นะ แล้วก็พิมพ์เม้นต์บอกหน่อยว่า มีเหรียญ10 สมัยรัชกาลที่ 9 ปีไหนบ้าง นะครับ ช่วยพิมพ์เม้นต์บอกหน่อย นะ ก็คลิปนี้ให้ความรู้ประมาณนี้ก็แล้วกัน นะครับ แล้วก็ก่อนไปนะ ใครอยากได้เหรียญนี้ เหรียญตราแผ่นดินนะครับ ร้านเรามีขายนะครับ บล็อกธรรมดาเหรียญละ50 บาท นะครับ ซื้อเยอะลดให้ได้ นะครับ พร้อมแบ่งปันนะ ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะครับ มีจริงสมใจพิมพ์นะครับ ก็ช่องที่รับซื้อเพจที่รับซื้อก็เยอะมาก นะครับ อย่าลืมติดตามช่องเราจะได้มาอัปเดตข่าวสาร สวัสดีครับ